ระดับเหตุผล ปัญญาระดับความรู้เนี่ยเรามีแค่นี้ ส่วนมาก 95% หรือ 90% นะ จะมีคนที่มีปัญญา ที่จะเห็นความจริงสัก 10% อย่างมาก ไม่เกิน เพราะว่าไม่เกิน 5% คนที่จะเห็นความจริงในโลกนี้ ไม่เกิน 5% เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้า ญาติโยมได้รู้จักวิธีที่จะเห็นความจริงเนี่ย หลวงพ่อว่าจะมีประโยชน์กับการทำงาน มีประโยชน์กับการดำเนินชีวิตของท่านมากเลย ของโยมมากเลย เพราะถ้าเราได้เห็นความจริงแล้วเนี่ย มันจะละวาง ความสำคัญผิดที่เราคิดว่า สิ่งต่างๆที่เป็นคู่ๆเนี่ย สูงต่ำดำขาวยาวสั้นเย็นร้อนอ่อนแข็งถูกผิดดีชั่ว เรายึดถือในความเห็นนั้นเนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่ความจริง แต่เมื่อเราเห็นความจริงแล้วเนี่ย มันก็จะละวาง เมื่อมันละวางความยึดถือ ความรู้สึกก็มีตัวเรามันก็ หายไป พระเจ้าทรงสรุปว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันมาจากความยึดถือ อุปาทาน ยึดถือในอะไร ยึดถือในอารมณ์ที่มากระทบ รูปบ้าง เสียงบ้าง อันนี้เสียงเพราะเสียงไม่เพราะ อันนี้ รูปสวยไม่สวย ยึดถือในความเห็น อันนี้ถูก อันนี้ผิด อันนี้ดี อันนี้ชั่ว นี่สังคมของ บ้านเราเวลาเนี้ยที่มันขัดแย้งกันทุกวัน เสื้อแดง เสื้อเหลืองอะไรต่ออะไรเนี่ย เพราะเรายึดถือในความเห็นของเรา ทุกคนน่ะยึดถือในความเห็น ทุกคนไม่เคยเห็นความจริงเลย ก็ยึดถือในความเห็นของเราว่าของเราเนี่ยถูก ในครอบครัวเดียวกันก็เหมือนกัน สามีกับภรรยาทะเลาะกันเนี่ย เรื่องอะไร เรื่องความเห็นนี่แหละ หนักที่สุด ร้ายที่สุดไอ้ความเห็นเนี่ย เราว่าอันนี้ถูก ภรรยาว่าอันนี้ถูก ต่างกัน ก็ขัดแย้งกัน ก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าเราละความยึดถือจะได้ ถ้าเราเห็นความจริง มันจะละวางความยึดถือนั้น ถ้าสังคมใด ที่มีคนที่เห็นความจริงมาก สังคมนั้นก็มีความสุข ครอบครัวก็มีความสุข การทำงาน ที่ทำงานก็มีความสุข บ้านก็มีความสุข ในบ้านเนี่ยคนเดียวเท่านั้นสามีหรือภรรยาคนเดียว ที่เห็นความจริงบ้านมีความสุขแล้ว เอ้าสามีเมาสามีด่าสามีอะไรกัน เมียเฉย เมียไม่ขัดแย้ง พอใจก็ไม่มีไม่พอใจก็ไม่มีเฉยแล้วมันจะไปทะเลาะกับใคร ไอ้ที่มันทะเลาะกันก็เพราะว่าสองคนมันยึดถือในความเห็นของตัวเอง ยึดถือในรูปแบบ พิธีรีตอง ยึดถือในความหมายของภาษาใครมาด่าแล้วว่าไอ้หมูไอ้หมานี่เราโกรธนะยึดถือในความหมายของภาษา ยึดถือในสมมุติ ความยึดถือทั้งสี่อย่างนี่แหละ คือต้นเหตุของปัญหา ทีนี้เวลาละวางเนี่ย พอเราเข้าถึงสัจจะหรือเข้าถึงความจริงมันละวางทีเดียวทั้งสี่ฐานทั้งสี่ตัวนี้เลย ละวางยึดถือในอารมณ์ละวางการยึดถือในความเห็นละวาง ศีลปตุละวางพิธีรีตองละวางความหมายภาษา เพราะการละวางนี่ ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเราเข้าใจวิธี เพราะฉะนั้นปัญญาที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องพัฒนาในหัวข้อธรรมะที่ให้อาตมาพูดวันนี้ก็ คือธรรมะก็คือสิ่งนี้แหละสัจจะ สัจจะสูงสุดธรรมะที่สูงสุดคือสิ่งที่สูงสุดถ้าเราเห็นสิ่งที่สูงสุดแล้วเนี่ยอัตตาตัวตนมันจะหายไป มันจะมีปัญญาที่ทำให้เราเห็นความจริงก็คือพัฒนาจิตใจของเราเนี่ย ธรรมะพัฒนาจิตใจถูกประเด็นเลย การพัฒนาก็คือการปฏิบัตินั่นเองภาษาพระก็เรียกภาวนาพัฒนาเนี่ยมันมาจากคำว่าภาวนา ภาษาบาลีภาวนา พัฒนาก็คือ พัฒนาทำให้มันเจริญขึ้น จากจิตใจของปุถุชนไปสู่จิตใจของ อริยบุคคล อริยบุคคล คือผู้ที่ ละวางตัวตนน้อยลงน้อยลงจนไม่มีตัวตนเลย เพราะธรรมะ ที่สูงสุดก็คือสัจธรรม หรือความจริงที่สูงสุดที่เป็นธรรมชาติแท้ของเรา พระเจ้าตรัสว่า โยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต ธรรมะเนี่ยแปลว่าทุกสิ่ง อะไรล่ะที่ได้ชื่อว่าถ้าเราเห็นสิ่งนั้นแล้วได้เห็นพระพุทธองค์ เห็นต้นไม้ นี่ก็ธรรมะทั้งนั้นแหละโยมเนี่ยทุกสิ่งนี้คือธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ธรรมะ แต่ว่าธรรมที่สูงสุดก็คือ นิพพานหรือความว่างสุญญตา หรืออสังขตธรรมถ้าใครเห็นสิ่งนั้น ก็ได้ชื่อว่าได้เห็นพระพุทธองค์ แม้พระพุทธองค์จะตายมาตั้ง 2,500 กว่าปีแล้ว ถ้าได้เห็นความว่างหรือได้เห็นสัจจะ ก็ได้ชื่อว่า ได้เห็นพระพุทธองค์ เห็นไหมถ้าวันนี้ใครได้เห็นความว่างในจิตใจของตนเองเนี่ยเราได้เห็นแล้วนะ ได้เห็นพุทธะ ที่เรากราบไหว้ ไตรสรณคมพุทธธรรมสังฆะเนี่ย โยมกราบอะไรรู้ไหม พระพุทธรูปนี่เป็นเพียงสัญลักษณ์ ตัวแทน แต่กราบจริงๆก็คือกราบธรรมะ ธรรมะก็คือสัจจะหรือความว่าง คนที่เป็นพุทธะได้จะต้องอยู่กับความว่าง เพราะฉะนั้นพุทธะก็ดีธรรมะก็ดีสังฆะก็ดีเนี่ย สิ่งเดียวกัน จิตใจของเราที่เข้าถึงความว่างนั่นแหละสังฆะ เมื่อเข้าถึงความว่างได้เห็นสิ่งต่างๆตามที่มันเป็นนั่นแหละคือธรรมะ ถ้าใครดำเนินชีวิตอยู่กับสัจจะอยู่กับความว่างไม่มีตัวตนเลยนั่นแหละพุทธะ ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่านี่แหละคือที่พึ่งอันเกษมของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรา เข้าถึงสัจจะ ตัวตนหายไป โยมก็จะทำงานอย่าง มีความสุขขยัน ไม่รู้วันไม่รู้เวลาเลย เพราะเมื่อเราเข้าถึงสัจจะแล้วอดีตก็ไม่มีปัจจุบันก็ไม่มีอนาคตก็ไม่มี ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยลึกซึ้งมากมันเป็นอีกมิติหนึ่ง มันเป็นอีกโลกหนึ่ง ของการดำเนินชีวิตเลย มันจะต่างจาก โลกของปุถุชน ปุถุชนที่เราดำเนินชีวิตด้วยเพียงปัญญาระดับความรู้ระดับความคิดและเหตุผลเนี่ย ที่เรียกว่าปุถุชนที่ยังหนาด้วยกิเลสความพอใจไม่พอใจมีอุปาทานต่างๆหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างสุขบ้างทุกข์บ้างได้มาก็ดีใจสุขเดี๋ยวนึง เอ้าสุขหายไปแสวงหาใหม่แสวงหากันตลอดชีวิตนี่คือสุขทางโลกสุขที่การจากการได้เวลาเราต้องการแล้วได้มาแล้วสุข อยากได้นาฬิกาแหมนาฬิกานี้สวยเหลือเกินพอได้มาดีใจความสุขคือความดีใจ ของโลก เขาเรียกโลกมายา โลกของความคิดโลกมายาแล้วอยู่กับโลกมายาไม่ใช่โลกความจริงเลย เหมือนกับคลื่นเนี่ยคลื่นเนี่ยมันไม่ใช่ เกิดจากเหตุจากปัจจัย พอหมดเหตุหมดใจคลื่นก็สลายลงในความเป็นน้ำพอตัวเราหมดเหตุหมดใจ หมดเหตุหมดปัจจัยเราก็สลายลงไปในความว่าง ธรรมชาติที่แท้ของเรา บ้านเดิมของเรา ทุกคนเกิดมาจากความว่าง ทุกคนเกิดมาจากความไม่มีอะไรเลย แล้วมันมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอะไรต่ออะไรมาประกอบกันเข้าเป็นตัวเราขึ้นมา เราก็ไปตั้งชื่อคนนั้นชื่อนั้นชื่อนี้อยู่ได้50 ปีบ้าง30 ปีบ้าง80 ปีบ้าง70 ปีบ้าง